สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักครับและนี่คือรายการ Cover Life Talk โดยกับผมรัชฏะ สมรทินกรครับทางสถานี P ไฟว์ ที วี ครับในยามบ่ายๆนี้ก็มีเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจมาฝากให้กับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์ในช่วง สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาครับและเมื่อวานนี้ผมเชื่อว่าหลายคนนั้นก็หยุดพักผ่อนนะครับเนื่องจากว่าเป็นวันสำคัญ ในเรื่องเรื่องของการปกครองนะครับก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือการเปลี่ยนจากระบบการปกครองหนึ่งมาสู่อีกระบบหนึ่งซึ่งมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขในวันรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้และวันนี้ประเด็นที่เราจะคุยกันก็คงจะเป็นเรื่องราวที่ใกล้ใกล้เคียงเกี่ยวกับเรื่องราวของการเป็นพลเมืองที่ดีนะฮะเหตุบ้านการเมืองและก็รวมถึงกฎหมายรัฐธรรมนูญและช่วงหน้าเราจะมาพูดถึงประเด็นรายละเอียดในวันนี้สักครู่กลับมาครับ สถาบันอบรมรัชตะอะคาเดมีพัฒนาการพูดพัฒนาบุคลิกภาพนักจัดรายการมืออาชีพ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ หก ห้า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นิตยสาร Cover Life Magazine ครอบคลุมทุกแง่มุมชีวิต Cover Life Magazine ทุกแผงทั่วประเทศ ผมเชื่อว่าวันนี้นะครับหลายคนก็ยังไปพักผ่อนต่างจังหวัดนะครับแต่ถ้ามีโอกาสได้ชมรายการของเราครับ Cover Life Talk ที่ P ไฟว์ ที วี นะครับก็สามารถที่จะร่วมตั้งคำถามในประเด็นที่สงสัยหรืออยากจะฝากถามวิทยากรของเราที่จะมาร่วมพูดคุยในวันนี้ก็ยินดีนะครับส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้ที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า ผู้ที่จะเข้ามาร่วมพูดคุยในวันนี้ครับเป็นประเด็นเกี่ยวกับที่น่าประเด็นที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญบทบาทหน้าที่ของพี่น้องประชาชนในฐานะที่เป็นพลเมืองคนไทยนะครับที่ควรจะต้องพึงปฏิบัติในหน้าที่ที่ดีนะครับแล้วก็ควรทำนะครับท่านมีบทบาทในเรื่องราวของการทำงานอย่างมากมายครับท่านเป็นอาจารย์ภาควิชา วิศวกรรมศาสตร์นะครับที่ จุฬาลงกรณ์นะครับแล้วก็มีบทบาทในเรื่องของการเคลื่อนไหวมากมายครับไม่ว่าจะเป็นโครงการสันติภาพและพัฒนาประธานคณะกรรมการส่งเสริมและเผยแพร่งานพัฒนาสมาชิกสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเลขาธิการสมาคมเทคโนโลยีที่เหมาะสมรองประธานสมาคมสิทธิเสรีภาพของประชาชนกรรมการสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีนะครับปัจจุบันท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์พัฒนา ศูนย์ศึกษาและพัฒนาสันติวิธีมหาวิทยาลัยมหิดลท่านรองศาสตราจารย์ดรโคทม อารียาสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณรัชตะครับ
ครับผม ครับผมขอบพระคุณอาจารย์มากครับที่
ครับไม่เป็นไรยินดีครับ
ให้เกียรติมาพูดคุยเมื่อวานครับเป็นวันรัฐธรรมนูญ
ใช่ครับ
นะครับวันที่สิบธันวาคมนะครับแล้วเราก็พูดกันมากเกี่ยวกับเรื่องราวของการติดตามประเด็นแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับอยากให้ท่านช่วยพูดถึงประเด็น
ครับ
การแก้ไขรัฐธรรมนูญที่แลดูว่า ค่อนข้างจะมีข้อถกเถียงกันพอสมควรนะ
เอ๊ะตอนนี้ก็แผ่วไปนะครับเพราะว่าทาง
แผ่วไปนิดหนึ่งครับ
รัฐสภาก็มีมติ
ครับ ครับ
รับหลักการไปแล้ว
ครับ
ในสองประเด็น
อืมครับ
ประเด็นหนึ่งก็คือจะเปลี่ยนระบบการเลือกตั้ง
ครับ อือฮึ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
จากเขตหนึ่งมีได้ถึงสามคน
ครับ
กลายมาเป็นหนึ่งเขตหนึ่งคนซึ่งเป็น
ครับ ค่อนข้างไป
ระบบการเลือกตั้งที่เป็นสากลนะฮะ
อืมนะฮะก็
ไอ้ที่มีเขตละหนึ่งคนบ้างสองคนบ้างสามคนบ้างเนี่ย
ครับ ก็ที่แลดูว่า
รู้สึกว่าไม่มี
ไม่มีแล้วฮะ
ไม่มีแล้วในโลกนี้
ครับ <laughs> ครับ
นะครับประเทศไทยก็คงรักษาไว้นะครับก็น่าจะเปลี่ยนได้สักที
ครับ อืมนะฮะนะฮะก็
นะครับ เราก็เคยใช้ระบบนี้มาบ้างแล้วในอดีตนะครับเช่นตามรัฐธรรมนูญปี
ครับ ครับ ครับ
สองห้าสี่ศูนย์
ครับ
ก็ ยังมีคนคัดค้านแน่นอนเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องการได้เสียนะครับแต่ผมคิดว่าเรายึดหลักที่เป็นสากลดีที่สุด
ครับ ครับ ครับน่าจะดีที่สุด
ครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือการแก้ไข
ครับ
มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบ
มาตราต่างๆ ครับ
นะครับซึ่งมาตรานี้ก็เกี่ยวข้องกับการทำ
อืม
สัญญาข้อตกลง
ครับ
นะครับระหว่างประเทศ
ครับ
ซึ่งจะต้องเสนอให้รัฐสภาพิจารณา
ครับ อืม
ก็คงจะแก้ไขไม่มากเพียงแต่เปิดโอกาสให้มีการออก
ครับ ครับ
พระราชบัญญัตินะครับ
อืม ครับ
มาทำความกระจ่างในรายละเอียดว่า
อืม ครับ
บางเรื่องถ้ามันไม่ใช่เรื่องหนักหนาสาหัสนะครับจะไปพูดไปคุยไปตกลงเบื้องต้นในเรื่องธรรมดาธรรมดาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็น่าจะให้ทำได้
ครับ
แล้วเรื่องไหนที่มันมีความสำคัญ
ครับ
ถึงต้องให้สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภารับทราบและให้ความเห็นชอบก่อน
ครับ อืม ครับ
ครับ
อาจารย์ครับหลายคนถกเถียงมากกับมาตราที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ก็คือรัฐธรรมนูญฉบับปี ห้าสิบ
ครับ
นะครับแล้วก็มีข้อถกเถียงกันไปสู่มิติของการเอามาเปรียบเทียบกันระหว่างมาตรา สี่สิบ กับมาตรา ห้าสิบ อาจารย์มองภาพรวมกว้างๆของ กฎหมายสองฉบับนี้ในปี สี่สิบ และ ห้าสิบ มันมีจุดด้อยจุดเด่นยังไงฮะอาจารย์
คือ หลายอย่าง ห้าสิบ ก็ดีขึ้น
ครับ
นะครับพยายามจะมีบทบัญญัติที่ละเอียดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องสิทธิเสรีภาพ
ครับ อืม
แต่ความเห็นส่วนตัวของผมถ้าบัญญัติไม่มากเกินไปบางทีมันก็เกินจำเป็น นะครับ
อืมครับ
เช่น บัญญัติบังคับเลยว่าถ้าองค์กรที่จัดสรรคลื่นความถี่เนี่ย
ครับ ครับ
จะต้องมีเพียงหนึ่งองค์กร
ครับ
ซึ่ง
ก็ยังเป็นปัญหากันอยู่นะฮะ <laughs> ครับ
แหม <laughs> มันก็เลย ทำให้ล่าช้าไปบ้างหรือไม่ผมไม่ทราบนะครับ
ครับ ครับครับ
ขณะเดียวกัน ในส่วนที่ผมไม่ค่อยชอบ
ครับ
เกี่ยวกับปีห้าสิบ
ครับ
ก็มีอย่างที่ว่าไว้เนี่ยนะครับก็คือเรื่องระบบการเลือกตั้ง
อืม ครับครับ
การเลือกตั้งสว
ครับ
ซึ่ง แบ่งครึ่งระหว่างสรรหากับเลือกตั้ง
ครับ
สรรหาก็คือแต่งตั้งโดยคนที่มี อำนาจหน้าที่
ครับ
ไม่ใช่ มีที่มาจากประชาชน
อืมครับ
นะครับ ก็ไม่ค่อยดี
ในในส่วนตัวอาจารย์มองว่ามิติของการ เลือกตั้งหรือการสรรหาสวนะฮะอาจารย์มองยังไงฮะ
ครับ ผมก็อยากให้มีการเลือกตั้งสว
ค่อนข้างทั้งหมด
ทั้งหมดเลยครับไม่ใช่ค่อนข้างครับทั้งหมดนะครับครับ
ทั้งหมดเลยฮะควรจะเป็นทั้งหมดนะฮะทั้งหมดเลยนะฮะนะฮะ
เพราะว่าที่พิสูจน์มาจนบัดนี้ผมก็ยังมองไม่เห็นว่า
ครับ
คุณภาพต่างกันสักแค่ไหนนะครับ
อืมครับครับครับ
ก็เห็นว่ามีทั้งสวเลือกตั้งและสวสรรหา
ครับ ครับ
ก็ทำหน้าที่คล้ายๆกัน
ครับ
นะครับ ใครมาบอกว่า
ครับ
สรรหาแล้วจะดีกว่า
ครับ
ก็ก็ไม่แน่
หลายคนอาจจะมองว่าในเรื่องของมิติของการเลือกตั้งเนี่ยมันอาจจะยังยังจะไปในส่วนของในเรื่องของงบประมาณด้วยหรือเปล่าฮะอาจจะบอกยังไม่พร้อมหรือเปล่าใน
อ๋อไม่เกี่ยวฮะแล้วก็ปี
นะฮะ
สี่สิบ เราก็เลือกตั้งสวได้นะครับครับผมคิดว่าเรา
อืม ครับครับ สามารถทำได้
สามารถทำได้อยู่แล้วนะครับ
ครับครับนะฮะ
เคยทำมาแล้วนะครับ
ครับเคยทำมาแล้วนะฮะ
ครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบนะฮะเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญ
ครับ อืม
ปัจจุบันเนี่ยก็อย่างน้อยมีอีกสองเรื่อง
ครับ ครับ
นะครับเรื่องหนึ่งก็คือ มาตราสองสามเจ็ด
สองสามเจ็ดฮะ
นะฮะ
ครับ
ซึ่งโยงไปถึงมาตราหกสิบแปด
ครับ
ที่พลอยบังคับว่า
อืม
ถ้า ยุบ พรรคการเมือง
ครับ
ก็จะต้องให้
สมาชิก
ไม่ใช่สมาชิกนะหมดไปแล้วใช่ไหมฮะพรรคการเมืองหมดไปสมาชิกก็หมดความเป็นสมาชิกไป
ครับ ครับ ครับ
แต่นอกจากนั้นยังมีการลงโทษ
อือฮึ
กรรมการ
ครับ
บริหารพรรคการเมือง
อ๋อ
ทุกคน
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับการกระทำความผิด
ครับ อืม
ให้ตัดสิทธิ์ทางการเมืองมีกำหนดห้าปี
อ๋อครับ
อันนี้เป็นยาแรงที่
ครับ
ขาด เหตุผลและขาดหลัก
ธรรมาภิบาลฮะ
การนะครับขาดหลักการ
ครับ ครับ
ยิ่งในมาตราสองสามเจ็ด
ครับ
ระบุมากไปกว่านั้นด้วยซ้ำไปว่า
ครับ
ชัดเจนว่าถ้ามี กรรมการบริหารคนหนึ่งคนใด
อืม ครับ
รู้เห็นเป็นใจอย่าว่าแต่ไปทำเลยนะฮะ
อืม แค่รู้เห็นเป็นใจ
อาจจะยังไม่ทำก็ได้เพียงแค่รู้เห็นเป็นใจกับการทุจริตการเลือกตั้ง
ครับ ครับ ครับ
โอ้โหทุจริตการเลือกตั้งนี่
ครับ
ถ้ายอมรับข้อเท็จจริงนะ
ฮะหมายถึงว่ามีพิสูจน์มาแล้วนะฮะ
ทุ พิสูจน์ไม่ได้แต่ว่าถ้า
พิสูจน์มาแล้ว คือมันไม่ไม่ไม่สามารถพิสูจน์ได้แค่
เอาเอาพูดเฉพาะสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ก่อนว่า
ครับ คำว่ารู้เห็น
เขายอมรับกันใช่ไหมว่ามีการซื้อเสียง
ครับ อืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบแล้วก็ต่อต้านมาตลอดนะ
ครับ ครับ
แต่ต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่ามันยังมี
อืม
มันก็กลายเป็นว่า
ครับ
เออ
รู้เห็นเป็นใจ
จะจะจับได้ยังไง
ฮะฮะ
บางทีก็จับได้บางทีก็จับไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่มันมีขึ้นอยู่เรื่อยๆแต่นี่ต้องไปพิสูจน์ต่อไปว่ากรรมการบริหารคนเดิมรู้เห็นเป็นใจกับการซื้อเสียง
ครับ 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 ครับ
ถ้าพิสูจน์ได้เมื่อใดหรือเจ้าตัวถูกจับได้ว่าตัวเองไปซื้อเสียงแล้วก็
ครับ ครับ
นะครับเสร็จเลย
ครับ
เสร็จทั้งพรรค
อืม
เสร็จทั้งผู้บริหารพรรค
ครับ
แล้วก็ถ้าทำอย่างนี้เนี่ย เราจะสร้างพรรคการเมืองขึ้นมาได้อย่างไร
อืม
ในเมื่อถ้าสมมุตินะครับพรรคการเมืองในอุดมคติ
ครับ ครับ
ควรเป็นของสมาชิก
ครับ
สมาชิกต้องช่วยกันสร้างพรรคการเมือง
อืม
นะครับให้มีความเข้มแข็ง
ครับ
แต่ถ้าขณะนี้เนี่ย จะให้ผมลงทุนลงแรง
ครับ
ใช้เวลาไปกับการสร้างพรรคการเมืองขึ้นมาสักพักหนึ่งผมไม่เอาแล้วครับเพราะอยู่ดีๆเนี่ยเขาจะยกเลิกพรรคของผมเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ครับ ครับ ก็ก็เป็นเรื่องที่ความเข้มแข็งของระบบพรรคการเมืองก็อาจจะทำให้เสียเวลาในเรื่องของการที่จะต่อมิติไปสู่ที่การพัฒนาในเรื่องของ
โอ้อย่างนี้ก็ โอ้ชัด
ระบบระบบพรรคใช่ไหมฮะ
ชัดเจนมากเลยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น
ครับ
ความจริงเนี่ย
ครับ
ผมก็ดีใจที่พรรคประชาธิปัตย์ไม่ถูกยุบ
ครับ
เพราะมาจากกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมแต่ไม่มีใครพูดเลยว่า
ครับ
เมื่อไม่ถูกยุบจากกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยก็ควรจะแก้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรม
ครับ ควรจะแก้กติกาก่อน
ควรจะแก้ก่อนหรือหลังไม่ทราบณบัดนี้ก็แล้วกันนะครับ
นะครับ ครับ ครับณบัดนี้นะฮะ
จะได้ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อไปในอนาคต
ครับผม หลายๆมาตราฮะน่าสนใจมากครับอาจารย์ครับที่ทางคุณอภิสิทธิ์เนี่ยออกมาชี้แจงในเรื่องของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญสองฉบับนะฮะโดยเฉพาะมาตรา เก้าสิบสาม กับ เก้าสิบแปดนะฮะเรื่องของรูปแบบการเลือกตั้ง
ครับการเลือกตั้งใช่ครับ
นะครับอาจารย์มองยังไงฮะ
ก็นี่ไงผมบอกไปแล้วผมเห็นด้วย
ครับเห็นด้วยครับผม
นะครับที่ว่า หนึ่งเขตเลือกตั้ง
ครับ
นะครับควรจะมีสมาชิกได้หนึ่งคน
ครับ
ถามว่าเพราะอะไรเพราะความเท่าเทียมกันในการใช้สิทธิ์อันที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ความเท่าเทียมกันในเรื่องของเขตเลือกตั้ง
ครับ
นะครับความเท่าเทียมกันในเรื่องของบุคคลคนหนึ่งต้องออกได้หนึ่งเสียงไม่ใช่บางทีออกหนึ่งบางทีออกสองบางทีออกสามเสียงแล้วแต่ขนาดของเขตนะครับอันนี้คือหลักการความเท่าเทียมกัน
อืมครับครับ ครับ
หลักการที่สองก็คือผมอยากรู้ว่าใครคือตัวแทนของผม
อืม
ใช่ไหมครับ
อยากทราบตัวจริง
อยากทราบตัวจริงที่ผมเลือกไปสามคน
ครับ ครับ
เลือกสามคนนี่เลือกคนไม่ได้ไม่ได้เลือกพรรคหรือนโยบายถูกไหมครับ
อือฮึควรควรจะนโยบายแล้วก็
หรือ
พรรคมาก่อน
พรรคและนโยบายร่วมกัน
ครับ ครับ
นะครับบวกกับตัวบุคคลแต่ขณะนี้เนี่ยสับสนมาก
อืม ครับ ครับ
เนี่ยสนับสนุนว่าไม่จำเป็นจะต้องเลือกตามนโยบายเห็นสามคนคุณชอบคนนี้คุณชนคนนี้นะกลายเป็นเลือกตัวบุคคล
อ๋อ ครับ ยังเป็นความรู้สึกเดิมๆ อืมครับ
นะครับเราอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่นะครับ
ครับ
แน่นอนตัวบุคคลก็สำคัญเพราะฉะนั้นพรรคจะต้องเลือกคนดีมาเป็นผู้สมัคร
อ่าฮะ ครับ
คนมีความสามารถมาเป็นผู้สมัคร
ครับ
แต่ขณะเดียวกันถ้าเลือกคนดีมีความสามารถแล้ว
อืม
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็จะต้องดูว่าเขาสังกัดพรรคใด
ครับ อืม
ถ้าเรานิยมชมชอบพรรคนั้น
ครับ
พรรคนี้มีนโยบายที่ดีถูกใจเรา
ครับครับ
มีประวัติที่ดีในอดีตย้อนกลับไป
ครับ ครับ
ผมก็จะเลือก ดูทั้งพรรคและดูทั้งคน
ครับ หลายคนนะอาจารย์ฮะ
แต่ขณะนี้เนี่ยระบบถ้าเป็นเขตใหญ่
ครับผม
หนึ่งถึงสาม คนได้เนี่ย
ครับ
มันเป็นระบบมั่ว
ครับ
มีคนอยากจะโหนอาจจะห้อย
ครับแต่โทษนะอาจารย์ฮะ
นะครับอะไรต่อไม่ได้ไปต่างๆนานาซึ่งไม่ถูกต้องครับ
หลายคน หลายคนก็ยังมีความรู้สึกว่าในเรื่องของนโยบายนโยบายพรรคเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกันก็เลยไปไปโฟกัสในเรื่องของตัวบุคคลอาจารย์มองตรงนี้ยังไงฮะ หรือเป็นความรู้สึกเดิมๆเป็น
คือแต่แต่แต่เป็นความรู้สึกเดิมนะครับแต่ผมต้องเอ่อขอชื่นชมพรรคไทยรักไทยในประเด็นนี้นะครับ
ครับ ครับครับ
พรรคไทยรักไทยเนี่ย
อืม
ก่อนที่จะมาชนะการเลือกตั้งในปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบสี่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ครับ ครับ
เขาทำการบ้าน
ครับ อืม
นะครับ ก็หัวหน้าพรรคเป็นนักอะไรนะฮะการตลาด
นักการตลาดที่ดีเยี่ยมฮะ
นักการตลาดเขาก็ต้องไปดูว่าเฮ้ยตลาดต้องการอะไร
อ่าฮะ อ่าฮะ demand supply
เขาก็ศึกษา
ครับผม
ชัดเจนนะครับว่า
อืม
ผู้คนในชนบทเนี่ยเขาเป็นห่วงเรื่องอะไร
ครับ อืม
เขาเป็นห่วงเรื่องสุขภาพอนามัย
ครับ
รักษาพยาบาลเวลาไม่มีสตังค์เนี่ย
ครับ
มันปวดแสบมากนะครับอาจจะต้องเอาที่นาไปจำนองเขาเพื่อจะไป
อืม ครับ ครับ
ดูแลคุณพ่อคุณแม่ยามเจ็บป่วยอะไรต่างๆก็ตาม
ครับ
ประชาชนต้องการอะไรอีกต้องการการศึกษาที่ดีนะครับให้การศึกษาขยายไปถึงท้องถิ่น
ครับ อืม ครับ
ที่มีคุณภาพนะครับประชาชนต้องการที่จะเข้าถึง
ครับ ครับ
สินเชื่อ
อืมฮึ
ผมไม่ทราบแล้วว่าแกไปสำรวจความต้องการอะไรบ้าง
ครับ ครับ ครับ
เสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
ก็มาทำเป็น
นโยบายพรรคครับ
นโยบายนะครับ แล้วก็มีคำขวัญอธิบายง่ายๆ
อืม
พอประชาชนบอกเออเลือกแล้วดูสิมันจะเป็นอย่างเดิมหรือเปล่าปรากฏว่า
ครับ ครับ
คุณทักษิณพยายามทำนะฮะ
ครับ
สามเรื่อง
อือฮึ
พยายามจะต่อสู้ความยากจนสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างนะครับแต่ก็พยายามแน่นอน
ครับ ครับ ครับ
พยายามต่อสู้กับยาเสพติดอันนี้ไม่สำเร็จแล้วก็ใช้วิธีที่ไม่ชอบ
ครับ ครับ
นะครับเช่นฆ่าตัดตอน
ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องที่สามก็คือเ,
ครับ อืม
เรื่องของคอร์รัปชัน
ครับ
อันนี้ประสบความไม่สำเร็จอย่างยิ่งยวดนะครับแต่ก็พอให้คะแนนไปแล้วเนี่ยประชาชนจะติดใจข้อที่หนึ่งก็คือเอออย่างน้อยคุณทักษิณพยายามจะช่วยความ
อืมครับ ครับ การการกระจายความเสมอภาพครับ
แก้ไขปัญหาความยากจนประชาชนอยากประทับใจตรงนั้นแกมีนโยบายชัดเจน
ซึ่ง ครับ ครับ
และแกก็จะเริ่มต้นบอกว่าถ้าเลือกผมผมจะเอานโยบายนี้ไปใช้
อือฮึ
ซึ่งต่างไปจากเดิม
ซึ่งซึ่งถือว่าเป็นมิติใหม่ที่ที่ชาวบ้านอาจจะไม่ไม่ไม่เคยเจอนะฮะ
ต่างไป มิติใหม่ครับเพราะว่ามิติปัจจุบันนี้กลายเป็นว่า
ครับ
เลือกผมแล้วผมหวังว่าจะไปเป็นรัฐบาล
ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ว่าจะใช้นโยบายอะไร
<laughs> ครับผมนะฮะนั่นคือประเด็นที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมครับในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกหลายหลายมาตราฮะอาจารย์ครับที่แลดูว่าน่าจะมีการถกเถียงกันพอสมควรอย่างเช่นมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบครับในเรื่องของการทำหนังสือสนธิสัญญากับต่างประเทศนะครับซึ่งถกเถียงกันมากครับอาจารย์ฮะประเด็นนี้
ครับ ครับ ไม่ไม่มากแล้วครับผมผมเห็นว่า
ครับ
เอ่อถ้าจะผ่าน
ครับ
รัฐสภาคราวนี้นะครับตอนนี้ผ่านวาระที่หนึ่งใช่ไหมครับก็เหลือวาระที่สองวาระที่สาม
ครับ ครับ
ถ้าจะผ่าน ทั้งสามวาระแล้วก็
ครับ
เป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญจริงๆเนี่ยนะครับ
ครับ
มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยมีโอกาสมาก
อืม มากครับ
มากนะครับเพราะทุกคนก็เห็นว่ามันตึงไป
ครับ ครับ
นะฮะอะไรที่มันตึงไปเนี่ยมันไม่ใช่วิถีเอ่อเอ่อที่พึงกระทำ
อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการบริหารบ้านเมือง
เราก็ยังชอบเรื่องของทางสายกลางใช่ไหมครับไอ้ทางที่มันตึงเกินไปเหมือนสายพิณ
ครับ อืม ครับ
นะครับมันก็ขาดครับ
<laughs> ครับผมนะเป็นประโยชน์มากครับอาจารย์ฮะก็พยายามที่จะแก้ไขให้เห็นความชัดเจนนะฮะแล้วก็วาระแรกผ่านไปแล้วนะครับ
ครับ
แล้วผม
คือชัดเจนก็คือว่า
ครับ
ลดหย่อนเงื่อนไขว่า
ครับ
ไม่ใช่ว่าทุกเรื่องที่มันไปเกี่ยวกับสัญญาหรือข้อตกลงกับต่างประเทศเนี่ย
อืม ครับ
จะต้องมาผ่าน
ครับ
ความเห็นชอบของรัฐสภาก่อนในหลักการ
ครับ
ถ้าทำอย่างนี้เขาก็ไม่ต้องทำอะไรฮะเพราะเขาไม่รู้ว่าเวลาจะไปคุยกับคนอื่นเนี่ยเอ้ยจะตกลงกันได้ไหม
อืม ครับ ครับ
ถ้าสมมติในอาเซียนด้วยกันเนี่ยฮะสมาคมอาเซียนเนี่ย
ครับ ครับ
อีกเก้าประเทศเขาบอกไม่เป็นไร
ครับ
ฝ่ายบริหารคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไม่สำคัญนักนะครับจะตกลงเรื่องการสร้างถนนหนทางสร้างทางรถไฟสมมติอย่างเงี้ยซึ่งทุกคนก็ได้ประโยชน์
ครับ อืม ครับครับ ครับเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวต้องไปฟัง
บอกไม่ได้ไม่ได้ ทุกเก้าประเทศเขาลงมือหมดเขาเขาเขาลงนามไปหมดแล้วประเทศไทยยกมือบอกขอโทษนะครับผมติดข้อกฎหมาย
ครม. ก่อน ไม่ได้ ครับครับ ครับ ครับ
ผมต้องไปเริ่มต้นกอไก่ใหม่ก็คือผมต้องไปพูดกับ
ครับกับรัฐสภาก่อน
รัฐสภาก่อน รัฐสภาเห็นชอบในกรอบแล้วผมก็ต้องกลับมาเจรจากับพวกคุณอีกทีนะว่ากรอบที่รัฐสภาเห็นชอบด้วยเนี่ย
ครับ ครับ ก็คือ
คุณจะรับได้ไหมเพราะฉะนั้นก็ตกลงกับคนอื่นยากกลายมาเป็นว่าเราจะเล่นบทโดดเดี่ยวเกินไปครับ
ครับฮะ ครับ อืมอาจารย์อาจารย์เห็นด้วยกับประเด็นนี้นะฮะซึ่งผมก็เลยดูว่าน่า
ครับ แต่แต่ไม่ใช่แก้ทั้งหมดนะฮะหลักการดีๆของมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบก็เก็บไว้ครับ
ครับครับ หลักการดีๆคงอยู่ไว้ ครับผมครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรากำลังอยู่กับท่านอาจารย์โคทม อารียาครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับส่วนท่านใดที่อยากจะส่งข้อความหรือคำถามนะครับมาถามอาจารย์โคทมฮะที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า ครับสักครู่กลับมาครับ สี่ห้าเก้าครับ
สี่สอง